ค่ะ ทีนี้ เราก็สามารถที่จะจัดตัวหนังสือได้นะคะ จะเอาขนาด เท่าไหร่ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าจะให้มันอยู่แค่หน้าเดียวก็ต้องปรับขนาดตัวหนังสือค่ะ จากนั้นเนี่ย กดปุ่ม delete สารบัญตารางขึ้นมาค่ะ สารบัญตาราง heading 1 นะคะ สารบัญตาราง heading 1 เราจะคัดลอกหรือเราจะตัดคำว่าตารางที่ 1 คลิกขวาแล้วก็ ตัดนะคะ จากนั้น ให้ Ctrl V Ctrl V ก็คือเป็นการ คัดลอกแล้วก็วางนะคะ วางข้อความที่เราตัดมาเนี่ย วางไว้บน หน้าสารบัญตารางนะคะ เราใช้ปุ่ม คีย์ลัดที่อยู่บนคีย์บอร์ดก็คือปุ่ม Ctrl แล้วก็ V นะคะ วางลงไป ต่อมาตารางที่ 2 คลิกขวาตัดนะคะ แล้ว Ctrl V วางลงไปค่ะ อันนี้ก็คือจะได้สารบัญตารางที่เราทำการตัดออกมาจากหน้านี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสารบัญรูปภาพค่ะ วิธีการทำสารบัญรูปภาพเนี่ย เราจะต้องไปที่ภาคผนวกนะคะ เรามีรูปภาพที่เราไปหามาใส่เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะต้องใส่คำอธิบายใต้รูปภาพนะคะ วิธีการใส่คำอธิบายใต้รูปภาพเดี๋ยวขอลบอันเดิมก่อนนะคะ อันเดิมจะมีชื่อรูปภาพอยู่ ขอลบอันเดิมก่อนนะคะ ค่ะ ก็จัดรูปภาพให้แบบ ดูให้สวยงามนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำสารบัญรูปภาพเราต้องคลิกที่รูปก่อนนะคะ คลิกที่รูปก่อนแล้วมาที่เมนูเดิมค่ะ เมนู reference นะคะ ซึ่งเมนูเนี้ย มันจะมีเมนูที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเมนู caption หรือ insert caption นะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ insert caption จากนั้นนะคะจะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมา ให้นักศึกษาเลือกที่คำว่า new label แล้วพิมพ์คำว่า ภาพที่ 1 จุดนะคะ เนื่องจากว่าเรายังไม่มี หัวข้อที่เป็น หัวข้อของรูปภาพนะคะ เราก็เลยต้องพิมพ์คำว่าภาพที่ 1 จุด จากนั้นก็ตอบตกลงค่ะ แล้วพิมพ์ คำอธิบายรูปภาพเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ ภาพที่ 1.1 การ ปลูกป่า จากนั้นนะคะ เมื่อพิมพ์ครบเรียบร้อยแล้วให้ตอบตกลงค่ะ ตอบโอเคได้เลยค่ะ เราก็จะได้คำอธิบายภาพที่ 1.1 ก็คือการปลูกป่า ก็จัดรูปแบบตัวหนังสือให้สวยงามนะคะ ให้เป็นตัวหนังสือสีดำ ตัวปกติค่ะ สังเกตเห็นว่าเมื่อเอาเมาส์เนี่ยไปคุมที่เลข1เนี่ยก็คือจะเป็นลำดับภาพที่1นะคะ ต่อมาภาพที่2ก็คลิกที่รูปภาพก่อน แล้วก็ไปที่เมนู reference ค่ะ ไปที่ insert caption เมนูเดิมค่ะ ก็ไม่ต้อง new label ใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าเรา new label ไปภาพที่1แล้ว ภาพที่2ก็เขียนคำอธิบายได้เลยค่ะ ต่อมาภาพที่3นะคะ ก็ไปที่เมนู reference ค่ะ insert caption ภาพที่3 และภาพสุดท้ายก็คือภาพที่ 4 ค่ะ Insert Caption ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแทรกลำดับที่ของรูปภาพนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้ก็คือเราจะลำดับที่ภาพที่ 1 2 3 และ 4 หากมีรูปภาพในบทอื่นๆ เช่นเราทำรายงานอย่างเงี้ยค่ะ เราทำบทที่ 2 ก็จะมีรูปภาพบทที่ 2 ตรงรูปภาพเนี่ย เราสามารถที่จะกำหนด label ตรงนี้ค่ะ หรือ New Label ใหม่เป็นภาพที่ 2 จุดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้เป็นภาพที่ 2 จุด แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ 2.1 2.2 2.3 นะคะ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาที่เมนูสารบัญรูปภาพค่ะ ให้ไปที่เมนู Reference เหมือนเดิมค่ะ แล้วไปเลือกคำว่า Insert Table of Feature นะคะ ที่มันอยู่ในเมนูของ Caption ค่ะ เมนูของสารบัญรูปภาพนะคะ Insert Table of Feature ขึ้นมานะคะ ตรงนี้เหมือนกับสารบัญอัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือสามารถเปลี่ยนตัวนำแท็บได้ และเลือกลำดับที่ของรูปภาพได้นะคะ เรา New Label เป็นภาพที่ 1 จุด เพราะฉะนั้นมันก็จะแสดงแค่ภาพที่ 1 จุดนะคะ แต่ถ้าเรา New Label เป็นภาพที่ 2 จุด 3 จุด ก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้ให้เราเลือกได้นะคะ จากนั้นก็ตอบโอเคได้เลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราจะได้สารบัญรูปภาพมาทั้งหมด 4 ภาพ 4 ลำดับ แล้วก็มีหมายเลขหน้าบอกด้วยนะคะ ก็กดบันทึกแล้วก็ส่งงานได้เลยค่ะ บันทึกเป็นไฟล์รหัสประจำตัวนักศึกษานะคะ แล้วก็แนบไฟล์ส่งในเว็บไซต์ของรายวิชาได้เลยค่ะ